สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสามนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงวันที่ สิบสาม หลังเซิร์ฟเวอร์เอ่อหกหนึ่งสาม เปิดนะอุ้ยเลขสิบสาม สิบสามเหมือนกันเลยโหสวยมาก เอ่อเข้าสู่ช่วงวันที่ สิบสาม นะครับ หลังเซิร์ฟเวอร์เปิดนะก็เป็น เป็นเป็นเซิร์ฟที่ว่าผมคิดว่าน่าจะเล่นยาวๆนะครับ แล้วก็ เล่นเรื่อยๆนะเออ ไม่มีบิดเท่าไหร่นะครับ ยังไม่มีแผนที่จะบิดนะเออ เนี่ยไม่มีแผนที่จะบิดแปลว่าอนาคตมีแน่ๆไม่ใช่นะแปลว่าไม่มีนะครับเออมาวันนี้เราจะทำอะไรนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตพลังกันก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับพลังตอนนี้อยู่ที่เอ่อหนึ่งล้านสี่หมื่นนะครับส่วนเวลอยู่ที่หกสิบสองนะครับก็เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสามนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นคุณเทพซาโต้นะครับหกแสนเก้านะครับแล้วก็คุณเบิร์ดเดย์นะครับหกแสนแปด คุณสกายวอล์กเกอร์หกแสนเจ็ดนะครับอุ้ยพลังไล่เรียกกันมาหมดเลยนะครับก็ เริ่มเริ่มตามมากันแล้วนะครับก็อันอันมีราเชนคุง ห้าแสนหกนะครับเดี๋ยวจะมีพิกกี้ด้วยอยู่ไหนเนี่ยพิกกี้ห้าแสนสามครับโอ้โหพลังกันไวมากนะครับ ผ่านด่านนะก็อยู่นำที่หนึ่งนะครับหกร้อยสิบห้านะครับก็เวลหกสิบสองนะครับวันนี้ก็เลยไปไวนะ ตัวละครสุดแกร่งนะครับเป็นจีนอตแน่นอนครับพลังสามแสนสามนะอืม ส่วนกิลเนี่ยเป็นกิลบีสนะครับกิล อันดับหนึ่งนะครับเวลสามนะก็พลังสิบห้าล้านนะครับห้าแสนนะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ intro กันประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้นะครับเราจะมาทำการ เอ่อปลุกตื่นตัวละครตัวหนึ่ง part สองนะครับก็ ดูจากปกก็น่าจะรู้นะครับว่าเหมาวงล้อไปแล้วนะครับตอนแรกเออไม่เอาหรอกวงล้อใครเขาจะเอากันตัวไม่ค่อยเก่งเออสุดท้ายก็ นั่นแหละครับก็ก้าวขามาเยอะนะ ประเด็นเลยคือคือแบบเราเหมามาแล้ววงหนึ่งใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็หมุนไปอีกรอบหมุนหมุนหมุนไปสิบหกคือตัวมันมันมีมันมีเหลือตัวอยู่สิบหกใบก็เลยหมุนไปปุ๊บ อ่า ได้ลูกแก้วมาหนึ่งอัน ก็เลยแบบอ่ามึงมาขนาดนี้แล้ว ก็เหมาเหมาให้มันจบๆไปนะก็เหมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ตอนนี้ขอรับผมเนี่ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ ก็ตอนนี้นะครับมี มีตั๋วเอ้ยมี เอ่อตัวลูกแก้วนะครับอยู่ที่สามอันนะครับแล้วก็มีตัวหินอยู่ที่เจ็ดอันนะครับก็แล้วก็เหมาแล้วก็ซื้อตัว เอ่อแพ็คอาวุธสามดาวมาด้วยนะครับสำหรับ สำหรับอาวุธ ที่จะทำนะครับ part สองนะเออ มา ดูซิจะทำอะไรดี ในนี้นะครับจะมีเป็นตัว โบลอสนะครับ จี สี่ แล้วก็ซูริวนะครับถ้าเกิดถามความคิดผมนะ เอ่อสามตัวนี้นะครับที่เล่นได้คิดว่านานที่สุด คิดว่าน่าจะเป็นโบลอส อ่าทำไมถึงเป็นโบลอสเดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดี๋ยวจะมี เอ่อโกเคสึมาแล้วก็เดี๋ยวไปใช้คอโบลอสนะครับมันน่าจะดีกว่าคอกิริวเพราะว่าคอกิริวก็มีตัวโกเคสึกันให้แล้วนะครับ อ่า มีพงมีเพิ่ม damage มีอะไรเงี้ยอ่าก็ได้อยู่นะ จะทงจะทีมง่ายนะครับ อ่า จี สี่ จี สี่ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโอเค แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นทีม ทีมทีมสองทีมสามเนี่ยอาจจะเฉยๆเพราะว่าตอนนี้ตัวแบก ฮีโร่เนี่ยไอ้ตัวแบกปีศาจเนี่ยผมผม ผมมีแล้วก็คือเมลแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยกลางเดือนหน้ามีมีเฮลไฟเฟมาอีกก็น่าจะเหลือเฟือแล้วนะครับก็เล่นกับ เล่นเล่นกับทะเลน่าจะพอแล้วอ่ะ ก็เลยมองมาที่ซุยริวนะครับซุยริวเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ว่าถึงเดือนหน้าจะมีโกเคสึมาถึงเดือนแฟตจะมีโกเคสึมาแต่ว่าอย่าลืมว่าทีมสองเนี่ยทีมสามเนี่ยซุยริวมันเก่งเหมือนเดิมนะครับเก่งแบบเก่ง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 เลย มันเก่งขนาดนั้นเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าซุยริวเนี่ย อ่าคุณก็รู้ศักยภาพของมันอยู่แล้วนะมันเป็นตัวที่ว่าเก่งทุกด้านเลยนะเอาตัวรอดดีในใน meta ตอนนี้นะจะบอกว่า มันค่อนข้าง skill เนี่ยมันไปทางแรงซะมากกว่าเอาตัวรอดเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ skill เอาตัวรอดนะครับก็ซูริวเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ว่าเก่งมากนะครับ skill เอาเอาเอาตัวรอดดีมีไม่ย่อท้อมีเพิ่มเลือดม่วงอ่า มี เพิ่มอะไรนะเพิ่มต้านเพิ่มลด damage cri ป่ะหรือสักอย่างหรือหรือหรือลด damage ที่ไม่ใช่ cri อ่าแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ โหแบบมันมีเยอะมากนะครับซูริวเป็นตัวที่แบบ ถ้าเกิดจัดคะแนนก็คือเก้าเต็มสิบอ่ะอ่ะประมาณนั้นเลยตัวมันเก่งเบอร์นั้นเลยนะครับ ซูริวมาเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกพูดมาขนาดนี้ แปลว่าพี่จะเลือกซูริวใช่ไหมครับ ใช่ครับเดี๋ยวพี่จะเลือกซูริวนะครับก็เลือกมาเลยนะเออ ซูริวนะครับ เอามาทำเอามาเล่นนะครับก็ แบบพี่ครับมาเล่นได้ไม่นานหรอกก็จะมานั้นครับมันก็อาจจะติดโกแต่ว่าก็จะบอกว่าทุกตัวมันก็ติดโกหมดแล้วครับตอนนี้ถ้าเกิดใครมีโกนะ เพราะว่าโกเกสึมันค่อนข้างที่จะแบบเวอร์วังอลังการนะถ้าพูดถ้าให้พูดตามตรงนะครับ มัน โดนทุกตัวครับทุกตัว damage อะ เพราะว่าโล่มันเป็นอมตะนะ นะเรามาทำปลุกตื่น ปลุกตื่นกันเลยดีกว่าว่าร่าง ร่าง เอส เอส อาร์ ของเราเนี่ยมีหรือเปล่าอยู่ไหนนี้อ้าวนี่ไง ปลุกตื่นร่าง ยู อาร์ เออ ยู อาร์ ไงแบบทำทุกเซิร์ฟซุยริวอะ แค่นี้แหละทำทุกเซิร์ฟ เออแล้วเราไปกันต่อไง ไปกันต่อไง แล้วก็ไปกันต่อไง ไปกันต่อไง เออ ไปกันต่อไง แล้วก็กดปุ่มตื่นไปปั๊บเข้าไป เรียบร้อยซูริว ยู อาร์ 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 ดงดงอีกยง ดงดงอีกยง เออ ดงดงอีกยง ซูริว ยู อาร์ ของแท้ เป็นซูริว ยู อาร์ อาวุธสามดาวนะครับ ไม่ไม่ไม่สี่ดาวนะ เออ เอาสามดาวไปก่อนนะ ชื่อเราขึ้นไหมนี่ เออ ชื่อขึ้นเลยว่ะซูริว ยู อาร์ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหา เอาไปเอาหินเพิ่มนะครับ อีกสามอันนะ ทำ part สองนะครับ เออ อ่ะ กดเข้าไป กดเข้าไป แล้วก็ กดเข้าไป บับเข้าไป แล้วก็เป็น เลือกหินลูกแก้วสองอันนะครับ เป็นซูริวนะ อย่าเลือกกันผิดเด้อ เลือกผิดนี่หาไม่ออกนะครับ บอกเลยว่าหาไม่ออกนะ แล้วเราไปกันต่อไง ซุยริวไง ซุยริวแบบ part สองไล่ ulti กันตึงๆนะ ก็เพิ่มมาติดจากไล่สองรอบนะครับ เป็นสามรอบนะ เพิ่มไล่เยอะมากนะครับ แล้วก็มีตอนที่ว่าติดไม่ย่อท้อนะครับ จะไล่ติดสวนอีกสองรอบนะครับ อันนี้คือของแท้เลยนะ ลุย บับ part สองนะครับซุยริว part สองคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสาม เออ ของแท้ของแท้แน่นอน แล้วก็ ยัดเข้าทีมกันก่อนนะครับ เอาแทน แทนทัตสึมากิแล้วกันนะ ไปเออ แล้วก็ ดูซิเรามีอะไรอัพได้บ้างอ่ะอัพไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังศูนย์อยู่นะ แล้วก็อัพตรงนี้นะครับ บับเข้าไป เออบวกไปหนึ่งหมื่นนะ อันนี้ก็เป็น stack ที่ว่าพวกตัว ยู อาร์ นะครับ จะมีผลมากๆนะ กับ กับการกับการเอ่อกับการปลดนะครับ เช่นตัวในอนาคตนะครับ ที่จะที่น่าให้ปลดนะก็คือ Flash อ่า Flash เนี่ยควรมีร่าง เอส เอส อาร์ บวกในการปลด stack ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเนี่ยมันจะมีเพิ่มความเร็ว อ่าเพิ่มอัตราเติบโต เพิ่มขึ้น สิบ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่ออัตราค่า เอช พี อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มเยอะมากนะครับ ยิ่งแฟลชเนี่ยเป็นตัว buff speed นะครับ ไม่เป็นไม่ใช่ตัว buff speed ตัว speed ตัว damage ที่มี speed เยอะ ตรงนี้มีผลมากๆนะครับ เติบโต speed นะ จะต่างกับคนที่ว่ามีไม่มีตรงนี้เยอะมากนะครับ อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้น เออ ก็ จริงๆวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปขอซื้อแพ็ค ในร้านค้าก่อนวันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยเพิ่งตื่นเนี่ยเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นแบบเมื่อวานเหมาวงล้อไปแล้ววันนี้ก็แบบ อ่ามาทำมาทำคลิปเลย เออ จะได้มาทำเมื่อวานเลยนะ แต่ว่าเมื่อวานทำคลิปไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาทำคลิปให้ดูนะครับว่า ว่าเราเนี่ยซูริว part สองคนเดียวในเซิร์ฟเออ ของแท้แน่ๆนอน อ่ะเดี๋ยวซื้อแพ็กก่อนวันนี้ก็จะมีแพ็กมาขายนะครับตอนนี้ผมเวลหกสิบสองนะ ก็จะมีแพ็กนี้มาครับแพ็กทักษะแล้วก็แพ็กทักษะหรูหรานะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่ เอ่อเป็นวานนะครับก็ไม่ใช่วานสิเป็นคนที่เติมระดับหนึ่งแล้วกันนะก็สามารถซื้อได้นะครับมันก็ค่อนข้างโอเคนะครับ อ่าได้หีบด้วยนะเอามาปลดนะครับแต่หีบนี้ผมยังไม่เลือกเลยนะครับ ซื้อไปก่อน ซื้อไปก่อนบักไปบักไป ก็ได้ตรามานะครับแปดสิบเจ็ดอันนะแบบเลือกได้นะครับเอาไว้ปลดเอ่อหน้าทักษะนะครับ หรูหรานี่ก็กดไปเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ อ่ะได้กล่องเลือกบัฟนะครับอันนี้ของดีนะ กดเป็นหนึ่งอันแล้วกันนะ จริงๆก็เราจะกดเพิ่มไปสักอันแหละกดไปก่อน เพราะว่ายังไงมัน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 ก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปสามแพ็คนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเอ่อใครที่เข้ามาแล้วชื่นชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมทำต่อนะเอ่อซีรีส์ที่ว่าเกิดใหม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าเอ่อต้องการซีรีส์เกิดใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเกิดใหม่เซิร์ฟไหนผมก็ไม่รู้นะครับเออก็ ประมาณนั้นนะโอเคครับใครที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็มีสมัคร member ด้วยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเราจะเข้าสู่ สี่พัน sub กันต่อไปนะ สี่พัน sub ห้าพัน sub หกพัน sub ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับจนถึง หนึ่งหมื่น sub นะเออ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ